Adventure เพิร์ลกับพีค คลิปนี้ขยับจากบางรักไปเช็คอินกันที่ทรงวาดกันครับ
ไป let's go ทรงวาดนะพี่
ครับเชิญเลยครับ ว้าว
Sup brother we're here in ทรงวาดเป็นไงนั่งรถมาเสื้อเปลี่ยนสีซะแล้ว
เราก็เปลี่ยนที่มาที่ทรงวาดแล้วนะครับเพราะถ้าเป็นสีเดิมทุกคนก็คงจะเบื่อ
ใช่ครับ
หาอะไรชื่นใจกินกันดีกว่าไหม
ได้เพราะทรงวาดเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องคาเฟ่อยู่แล้วไงมีคาเฟ่เยอะมาก งั้นเราจะไปหาอะไรจิบซะหน่อย let's go นี่เป็นไง transition และตอนนี้ครับเราก็ถึงจุดเช็คอินของทรงวาดแล้วนะฮะก็คือ ผนังที่มี
ผมนี่เอง เราก็จะถ่ายกันตรงนี้ ที่เราใส่เสื้อเขียวมาวันนี้เพราะเราจะมากินมัทฉะนี่
ยูสุมัทฉะ
เฮ้ยผมเอายูซูดีกว่า
นี่ผมเอา fresh cocoa มัทฉะโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามานั่งในร้านแล้วนะฮะ มัทฉะมารุนะฮะ ขอบคุณครับ
โอ้ครับของผมนี่เอง ไงล่ะ
เรากินมัทฉะบ่อยไหม
ไม่บ่อยเลยครับมัทฉะเพราะปกติผมกินกาแฟคุณกินบ่อยปะ
ผมว่าผมก็พอตัวเนี่ยแหละมัทฉะน้ำมะพร้าวเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยๆทดลองไปเรื่อย
ลองใช่ไหม อันนี้คือยูสุสดชื่นเปรี้ยวๆนี่อะไรอ่ะโคโคนัท
ๆเฮ้ยอร่อยดี
ของผมอร่อยกว่า เอาคืนมา
แล้วแต่สไตล์แล้วแต่คน อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยได้มานั่งดื่มมัทฉะอร่อยๆ ตอนนี้รู้สึกมีแรงเที่ยวต่อแล้วครับ ที่ทรงวาดยังมีตลาดงานศิลปะ ร้านฮิปๆอีกเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นถ่ายรูปแล้วกินข้าวเย็นกัน ยังไงก็รอติดตามกันคลิปหน้านะครับ